ศึกษาทักษะความรู้และเข้าใจข้อมูล เชื่อมโยงการทำงานในทุกมิติ เพิ่มทักษะความสามารถพื้นฐานในเชิงข้อมูล เพื่อพัฒนามาตรฐานรูปแบบการทำงาน มาทำความเข้าใจกันได้ใน บทเรียนออนไลน์ ความรู้และความเข้าใจข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล Data Literacy for Data Analytics ของสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้านดิจิทัล หรือ TDGA กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.โสธรัตน์ ธรรมบุษดี หรืออาจารย์โอม อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ เรียนรู้ข้อมูลและรูปแบบของข้อมูล จริยธรรมด้านข้อมูล การเก็บรวบรวม การบริหารจัดการ และการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจการทำงาน แก้ไขปัญหาการทำงานด้านข้อมูลได้ ตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐานในการทำงานได้อย่างถูกต้อง เพื่อการพัฒนาต่อยอดและผลักดันไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล และพบกันที่ tdga.dga.or.th ครับ